สวัสดีครับ <laughs> นึกว่ามือแข็ง อันนี้นะครับผมมื้อนี้มีหยังยาย
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนาะครับมื้อนี้ ถ้าคนไทย
ปุ้นน้ำปลา
ก็อิหยังก็
น้ำยา
ขนมจีน
น้ำยาข้าวปุ้นน้ำปลาเด้อ
ข้าวปุ้น
ใส่ข้าวโคบเด้อพี่น้อง
น้ำปลา
ใส่ข้าวโคบ
ข้าวโคบ <laughs> ข้าวโคบคืออิหยังข้าวโคบ
เอากับข้าวโคบเนาะ โอ้ยบ้านข้อยก็ข้าวโคบละ
ข้าวแตนบ่ ใส่เด็กน้อยคนไทยไปซื้อข้าวโคบ มันบ่รู้จัก <laughs> อิหยังข้าวโคบ
เนี่ยข้าวโคบ
คนไทยก็ข้าวแตนข้าวพองบ่
เขาเอ้ยครับ
ข้าวปุ้นกินกับข้าวโคบข้าวแตน ข้าวแตนนั่นอิหยังก็ น้ำแตงโมบ่ มาเด้อพี่น้องมาครับมาลุยๆครับ ก็สิกินได้เนาะเบาอยู่ อากาศเย็นนะครับวันนี้ อยู่ที่นาดก็อากาศเย็น ลมพัด น่าจะคือบ่เย็นบ่
เอ้า
ใส่เสื้อแขนกุด <laughs>
ข้อยใส่เสื้อแขนยาว พี่น้องจะมาใส่แขนกุดมันบ่เย็นบ่พัดลมทางหลังอีกพี่น้อง
ไม่ค่อยพูดเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
ก็ของอาบน้ำมาใหม่เนาะ เป็นบ่มีกับปีคุยพี่น้อง
อืม จะปีแต่เรือใบเนาะ
โอ้คือหน่วยจะเอาการ
จบ <laughs>
เจ็บปากเจ็บแขวยำบ่รู้เรื่อง ปากเปื่อยยังบ่เซาค่ะ กินแต่แนวแซ่บๆ
ปากเปื่อยยัง กะพริกอยู่บ่
แล้วมันอยาก
เห็นกินอ่ะ
ข้าวปุ้นเอาไปพัดมาเอิญมาข้าวปุ้นแห้ง
อืม ผัดแซ่บ ผัดเส้นข้าวเปียกเป็นยังข้างมือ
บ่ มาเข้าเต็มซ้ำ นี่ข้าวปุ้น มีปลากินกับเปียกพี่น้อง
<laughs>
ปิดจอยเลยพี่น้อง
ผัด ผัด
ว่ากันว่ามื้ออื่นพัดเสร็จเลยเนาะคือหลาย
<laughs>
มากินข้าวเปียก มืดตึบเลยเนาะ มีอันนึงอยากกินอันนึง คันบ่ผัดก็บ่ได้ อันก็มันก็สิแข็ง
อืม
ผัด
ผัดใส่หยัง
มันก็เหมาะ
<chuckles> ใส่กระทะแม่นบ่ <chuckles>
อืม จักว่าสิหยังเฮ็ดบ่เป็นขั่วข้าวปุ้น ขั่วข้าวปุ้นเขาเจ้าขั่วบ้านข้อยขั่วข้าวปุ้นนี่ใส่อันนี้เด้ใส่ข้าวโคบเด้
บ่
อืม ใส่เหลืองๆใส่อันนั้น
อืม
เหลืองๆมันหยัง เหลืองๆมันหยัง ผงเหลืองๆเห็นไหม ผงเหลืองๆเห็นไหม
ผงเหลือง
อืม
ผงกะหรี่
เออๆๆๆๆ ขั่วข้าวปุ้นนี่ใส่ผงกะหรี่ ใส่ผงกะหรี่แล้วอัน ใส่ข้าวโคบนี่บัดสิบัดปรุงมาโอ้แซ่บอร่อย
อืม เส้นข้าวปุ้นผัดผงกะหรี่ <chuckles>
ไทหลวงพระบาง เจ้าขั่วขายเด้อไปหลวงพระบางได้กินเด้อ
อืม
เจ้าขั่วข้าวปุ้นขายเลยไปหลวงพระบางเจ้าคงจะเคยกินโลก
อืม
หลวงพระบางบ่ได้ผัดเส้นหมี่ขาย
อืม
ขายแต่อันนี้ก็ เขาเอิ้นขั่วข้าวปุ้นไหม
อืมอืม
คือหยัง
เคยเห็นเคยเห็น
หลวง
เคยเห็นในคลิป
อืม
อืมข้าวโคบ <chuckles>
สงสัยจะบ่รอดถ้วยแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวแต๋นก็มีนะ ข้าวแต๋นกับข้าวโคบ อยู่นำกัน
โคกก็ใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ยอันบ่ใส่น้ำตาลก็บ่ซื้อมา
<chuckles>
ยำไปก็หวานไปแล้ว
กินกับพริก เอาลูกชายคือบ่มากินมื้อ ลูกชายอิ่มหยังวะ อิ่มหยังเจ้า <chuckles>
สายกับลูกชิ้นมาครึ่งโล
<laughs>
อิ่มแล้ว
เถ้าแก่มันซื้อ ลูกชิ้นมาให้
บ่เหลือจักลูกพี่น้อง หาไม้เนาะ หาไม้บ่เหลือจักลูก
พ่อแม่บ่ได้กิน เหลืออยู่เหลือน้ำจิ้ม <laughs> เหลือน้ำจิ้มให้พ่อกับแม่
มื้อเช้าที่ทอดปลาเต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย เฮียงถ้วยเขาเบิ่งเบิดแล้วเนาะ ข้อยว่าจะเอาไปโบดโปดปลาได้บ่เนี่ย
กำลังอยู่กำลังนอนกำลังกิน
กินเท่าไหร่ก็บ่อิ่ม ส่ำนี้ก็กำลังกินบ่อิ่มเด้ กินจั่งใดก็บ่อิ่ม เพิ่นว่าคนกำลังกินเพิ่นว่า
อืม อืม วัยกำลังเจริญเติบโต พัฒนาร่างกาย
กำลังกินกำลังง่ายใช่ไหม
เกิดเด็กน้อยเป็นวัยรุ่น บ่เผ็ด <laughs> มันพริกอะ
แต่เดือน12มานี่มื้อหนาวแต่มื้อเดือน12เพลงเนาะ แล้วก็มาเย็นมื้อนี้ล่ะสองมื้อ พี่น้องเอ้ยจังหวัดเนี่ย บ่มีฮ้อนหนาว
กรุงเทพฯเย็นคักมื้อนี้
เออมื้อนี้ใครมื้อนี้เย็นกว่ามื้อนั้นสองมื้อ บ่ฮู้ว่าอันยามใดเป็นยามหนาวบ่ฮู้ยามใดเป็นยามร้อนพี่น้องฮู้แต่ยามร้อนบ่ฮู้ยามหนาว
โอ้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มคักอิ่มแน่เบิดถ้วยเลย
บ่มี
อืม
บ่มีบ่
อืม อืม เอาขอบคุณนะครับที่เข้า มารับชมครับผม ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเนาะว่าสิเอาหยังมาสู่กินเนาะ เฮ็ดหยังสู่กินพี่น้องคลิปหน้า
แกงปลาแห้งเจ้ามื้ออื่น
ติดตาม <laughs> เอาปลาแห้งเนาะปลาย่างปลาย่าง
แกงมันเฉพาะอีหุ่มหน้าบ้าน
<laughs>
ไปอีหุ่มกำลังงามงาม
ฝากติดตามด้วยเด้อครับผมเด้อ
ไปอีหุ่มอ่อนๆซะ
ครับ สวัสดีครับ สบายดี
เจ้า
โดย
ตันเอามีมากินนะ
ฮะ
เอามี
อยากลอง